จากเครื่องดนตรีครับผมไปเบิ่งเรื่องของการปล่อยสัตว์คืนสู่ธรรมชาติ
ค่ะ
ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับจังหวัดบุรีรัมย์นำนกกระเรียนพันธุ์ไทย 8 โตวครับ ที่มาจากการเพาะเลี้ยงแล้วก็ฝึกแล้วครับ มาปล่อยคืนสู่ธรรมชาติอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ นายเกรียงศักดิ์สมจิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เปิดกิจกรรมปล่อยนกกระเรียนพันธุ์ไทยจากการเพาะเลี้ยงคืนสู่ธรรมชาติจำนวน 8 โตวครับ และก็กิจกรรมเพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมอนุรักษ์พื้นที่ชุ่มน้ำและนกกระเรียนพันธุ์ไทยที่ศูนย์เรียนรู้พื้นที่ชุ่มน้ำและนกกระเรียนพันธุ์ไทยจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นเทือที่ 13 ครับ องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์กรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืชจังหวัดบุรีรัมย์และกะพันธมิตรทางวิชาการได้จัดเหตุโครงการปล่อยนกกระเรียนพันธุ์ไทยกลับคืนสู่พื้นที่ชุ่มน้ำตามธรรมชาติของประเทศไทย โดยมีการปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเทือแรกนี่ในปี 2554 ครับ
ค่ะ เพิ่นก็ได้มีการคัดเลือกพื้นที่ชุ่มน้ำในจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยค่ะ เป็นที่ปล่อยนะคะ เนื่องจากว่ามีศักยภาพและก็มีพื้นที่ชุ่มน้ำที่เหมาะสมว่าสันเถาะในการอยู่รอดของนกกระเรียนพันธุ์ไทยนะคะ เพื่อให้นกกระเรียนพันธุ์ไทยนี่กลับมามีจำนวนประชากรที่เหมาะสม สามารถตั้งสายพันธุ์ใหม่ขึ้นได้เนาะค่ะในธรรมชาติ หลังจากที่สูญพันธุ์ไปกว่า 50 ปีแล้วค่ะ จากการดำเนินโครงการมาอย่างต่อเนื่องกาเฮ็ดให้สามารถปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติได้แล้วจำนวน 166 เทือนะคะ ได้ปล่อยนกกระเรียนสู่ธรรมชาติแล้วนี่ 174 โตวส่วนใหญ่ประมาณ 70%นี่อยู่รอด
ครับ
เฮ็ดรังได้
ครับ
วางไข่ได้นะคะ มีลูกตามธรรมชาติได้นะคะ แล้วก็มีลูกนกกระเรียนไทยที่เกิดแล้วตามธรรมชาตินี่เกือบ 85 โตนำกันนะคะเพราะฉะนั้นกิจกรรมแบบนี้โอ้ยสนับสนุนเด้ค่ะ
ครับ ครับ
อย่าให้เราสูญพันธุ์ว่าสันเถาะ